วันนี้เป็นวันที่2แล้วนะคะ หลังจากที่เรามีพายุหิมะถล่มที่ประเทศแคนาดานะคะ ในโซนโทรอนโตที่สาอยู่ หิมะก็ยังคงหนาอยู่แบบนี้นะคะ ปกติเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่มาทำความสะอาดเกลี่ยหิมะให้นะคะ ที่ตรงถนนข้างหลังบ้าน แต่สาคิดว่าช่วงนี้เจ้าหน้าที่น่าจะ busy มากๆนะคะ เพราะว่าหลายพื้นที่เลยในโซนที่สาอยู่เนี่ยมันจะมีหิมะสูงมากๆประมาณ 30-50 เซนติเมตรนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้สาก็ต้องมาเกลี่ยหิมะด้วยตัวเองไม่อย่างนั้นขับรถออกจากบ้านไม่ได้นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าอยู่ที่ประเทศแคนาดาถ้ามีหิมะตกเยอะขนาดนี้แล้วคุณไม่มีเครื่องเขาเรียกว่าอะไร snow blow นะคะ คุณต้องเกลี่ยหิมะด้วยตัวเอง จะต้องทำยังไงบ้าง และจะต้องใช้เวลาเท่าไหร่ <laughs> วันนี้สาก็ไม่แน่ใจว่าจะต้องใช้เวลาเท่าไหร่ในการเกลี่ยหิมะ ตรงลานจอดรถนะคะ นี่เป็นลานจอดรถ ข้างหลังนี้นะคะ นี่ หิมะค่อนข้างจะเยอะมากนะคะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศโดยรอบ นี่น้องไคล่า ก็เล่นหิมะไปนะคะ นี่ มันสูงมากๆเลย เดี๋ยวมาดูซิว่าสาจะเกลี่ยหิมะได้ขนาดไหนนะคะ เพราะว่าเราไม่มี snow blow นะคะ ต้องเกลี่ยหิมะด้วยตัวเอง ในโรงรถแห่งนี้นะคะ เราก็จะมีเครื่องมือเยอะแยะมากมายเลยนะคะ และตัวที่เราจะใช้วันนี้ก็คือตัวนี้ สีดำ อันใหญ่มาก ดูซิว่าสาวิตรีจะสามารถทำความสะอาดหิมะหน้าบ้านได้ขนาดไหนนะคะ มาดูเลยดีกว่าค่ะ อันดับแรกต้องเอาไอตัวพลั่วตัวนี้ลงมาก่อน จะเอาลงมาไงเนี่ย <sighs> รถของคุณพ่อสามีนะคะ วันนี้คุณพ่อสามีไปทำงานแล้ว แต่ว่าขับรถออกจากบ้านไม่ได้นะคะ ให้พี่สาวของสามีมารับแทน เพราะว่าเขามีรถใหญ่กว่า โอเค ดูซิว่าวันนี้สาจะทำความสะอาดหิมะกันแบบไหน Let's go. Yeah. Very good. Yeah. Come on. You can do it. Come on. You're a strong woman. Come on. Let's go. Work hard, work hard. Come on, let's go. Put on the side. Come on, put up there. Put it up there. Dump it out. Good. Good job. Okay. Pick it up.
I didn't dump it inside.
Pick it up. Pick it up. Flip it over. Flip it over. Come on. You can do it. Come on. Flip it over. Yeah. All right. Careful. Get up, get up, get up. You okay? Come on. Come on. Let's do it again, babe. Have a lot of work to do. What's up? Oh, you done? That's it? และตอนนี้นะคะ เราก็ได้เคลียร์ snow นะคะ out of the driveway นะคะ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใช้เวลาไปทั้งหมดประมาณ 1 ชั่วโมงกับอีก 20 นาทีนะคะ สามีมาช่วยด้วย ไม่งั้นไม่เสร็จแน่นอนนะคะวันนี้ โอ้ย เหนื่อยมากเลย Oh my goodness me. นี่นะคะ ตอนนี้ก็สะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ได้เกลี่ย snow ไว้ข้างๆแล้วนะคะ นี่ เป็นภูเขาหิมะอยู่ตรงนี้ นี่นะคะ อันนี้เราก็สามารถขับรถออกไปข้างนอกได้แล้ว เหนื่อยมาก เหนื่อยสุดๆ โอ้ my god โคตรเหนื่อยเลยอะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอของสามาถึงตอนนี้ ถ้านี่เป็นครั้งแรกที่คุณเพิ่งเปิดมาเจอช่องของสาอย่าลืมคลิก subscribe เป็นกำลังใจให้สาด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย